วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ดร.พยม ชินวงศ์ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ พร้อมด้วยอาจารย์นพคุณ จันตวงศ์ และอาจารย์สงัด มินตานา นิเทศอาสาสถาบันพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ เข้านิเทศติดตามการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนจันจว้าวิทยาคม โดยในการนี้ นายกิจถา พลตรี ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยนายณัฐวุฒิ กันติ๊บ รองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและนักเรียน ได้นำเสนอผลการดำเนินโครงงานโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนจันจว้าวิทยาคม ประจำปีการศึกษา 2566 ซึ่งโรงเรียนจันจว้าวิทยาคมได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรม ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2558 มีการขับเคลื่อนพัฒนาโมเดล 4+6 มีการทำโครงงานคุณธรรมทั้งโรงเรียน โดยให้นักเรียนได้ร่วมคิดร่วมทำ มีคณะครูที่ปรึกษาในการแนะนำการทำโครงงาน ดำเนินการตามกระบวนการขับเคลื่อนในกลยุทธศาสตร์ 3 กลยุทธ์ 3 เงื่อนไข 3 ปัจจัยส่งเสริม และกระบวนการ PVD PCA ในปีการศึกษา 2566 มีโครงการงานคุณธรรมของนักเรียนจำนวน 12 โครงงาน โดยการนิเทศครั้งนี้ มีเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมเข้าร่วมนำเสนอ ได้แก่เทศบาลตำบลจันจว้า และโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 86 บ้านป่าสักหลวง ครูภูมิปัญญาจากกลุ่มฮอมผญาวัดหนองปึง และตัวแทนผู้ปกครองนักเรียนร่วมนำเสนอ ณ หอประชุมโรงเรียนจันจว้าวิทยาคม
สาวเหนือบ่ใจคนใจง่ายหมู่เฮานั้นเป็นคนใจดี เปิ้นมาแอวเฮาก็อู้เปิ้นดี สวัสดี ยินดีต้อนรับ ยินดีแล้วแขกแก้วมาเยือนเฮาป้าหันนั้นถือเป็นบุญ ฝากเสียงขันที่หวานละมุน เจ้าขอบคุณเปิ้นมาบ้านเฮา สวัสดีเจ้า ยินดีเจ้า วันหน้าเจิญมาแอ่วเจียงไฮ้แหมใหม่นะเจ้า